อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แต่ว่า เอาพอกินจิ้มไม่ต้องกินข้าว เราบิวไม่ได้เอาข้าวมาครับ
ไม่ค่ะ มีแต่สปาเกตตี้ แล้วก็ผัดไทยค่ะ ชิมดูอร่อยไหมคะ
มา